ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่วีดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้ออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆ มีความสุขมากค่ะ ออกไปขายของตั้งแต่เช้า หกโมงเช้า อากาศหนาวมากๆ และขายของหมดเกลี้ยงแผงเหมือนเดิมค่ะ พี่วีขายของดีมาก ขายอะไรก็ขายดี ทำน้ำพริก น้ำพริกเผาไปขายก็ขายดีค่ะ มันเป็นสิ่งที่เรารักจริงๆ และวันนี้จะออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนในร่างกายของเรามี ก็คือพลังงานในตัวเรา เราทุกคนมีพลังงานค่ะ และคุณรู้ไหมคะว่าพลังงาน ในบางครั้งเราอาจจะรู้สึกพลังงานของเราเนี่ยมันไม่สบาย มันรู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆเบื่อๆหรือบางครั้งรู้สึกกระชุ่มกระชวยมีความสุขตื่นเต้นตลอดเวลา มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะความคิดของเราค่ะ วันวันหนึ่งเนี่ย เราคิดทั้งเรื่องของตัวเอง เรื่องของการทำงานของเรา เรื่องของครอบครัว เรื่องของพี่น้อง หรือเรื่องของเพื่อนบ้าน แม้แต่เรื่องอากาศ เรื่องอินเทอร์เน็ต เรื่องสื่อโซเชียล เรื่องทีวี เรื่อง อะไรที่เราได้รับมา เราก็เก็บเอามาคิด แค่คิดเล็กๆน้อยๆ แต่มันก็เริ่มสะสมความคิด แล้วบางครั้งเรื่องนั้นอาจจะคิดแล้วกลับมาคิดตอนเช้า ตอนเย็น ตอนดึก หรือบางครั้งเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยอาจจะคิดหลายหลายครั้ง หรือยาวนานแทบจำไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องลบ แล้วเราจะต้องทำยังไงที่เรา จะเอา สมองของเราไปคิดเฉพาะเป้าหมายของเราอย่างเดียว มันไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราคิดหลายเรื่องเหลือเกินในชีวิตของเรา และเราจะล้างพลังงานในร่างกายของเรายังไง พลังงานความคิดหรือพลังงาน ที่มันเข้ามาในสมองของเราเข้ามาในทุกส่วนของร่างกายของเรา ไม่ว่าจะอยู่ในพลังงานจักระของเราทั้งหลายก็แล้วแต่ มันจะรู้สึกไม่กระปี้กระเป๋า มันจะรู้สึกมันไม่ balance คือมันไม่ไม่ทรงตรงเหมือนที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้น เราจะทำยังไงให้พลังงานเหล่านั้นมันโล่งโปร่งสบาย หนึ่ง คุณจะต้องเปลี่ยนวิธีการคิดของคุณ ลดความคิดของคุณโดยการสูดลมหายใจหรือนั่งสมาธิ นี่คือวิธีที่ทำได้ง่ายและทุกคนสามารถทำได้ เมื่อเราโฟกัสอยู่กับสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราอยู่ตรงหน้าของเรา เราก็จะไม่สามารถคิด เราจะต้องพึงระวังกับความคิดของเราตลอดเวลา พึงระวังที่จะคิด เรื่องที่ไม่ใช่เรื่อง คิดในสิ่งที่มันไม่ใช่อยู่สิ่งตรงหน้าของเราในระหว่างที่เราทำอยู่ เราจะต้องพึงระวังตรงนั้น มีสติกับตรงนั้น และที่สำคัญตรงนี้ สำคัญมากๆ การล้างพลังงานในระหว่างที่อาบน้ำดีที่สุด พี่วีเองเพิ่งได้ข้อมูลมา น้ำในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นการกิน ไม่ว่าจะเป็นการอาบ เป็นการทั้งเพิ่มพลังงานและล้างพลังงานในร่างกายของเรา วันนี้จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับน้ำที่มันสามารถสร้างพลังงานเปลี่ยนพลังงานให้กับเรา ทุกคนค่ะ นอกจากความคิดที่เราอยู่ในหัวของเรา ความคิดที่อยู่ในร่างกายของเรา พลังงานในร่างกายของเรา หรือสิ่งบางสิ่งที่เราสามารถรับรู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอากาศร้อนหนาว หรือความที่เราทำงานหนักแล้วก็รู้สึกปวดเมื่อยตามร่างกายของเราพวกนี้ค่ะ เราสามารถล้างพลังงานสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยน้ำ หนึ่งคือการดื่ม การดื่มพวกเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า เมื่อเราเหนื่อยเราเพลีย หรือเราจะทำอะไรเนี่ย เราสามารถดื่มน้ำเพื่อที่จะให้พลังงานในร่างกายของเรา เพิ่มพลังงานในร่างกายของเรา และสิ่งที่เมจิกที่สุด สิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดที่น้ำเขาทำให้กับร่างกายของเราก็คือ ตอนที่เราดื่มน้ำเราสามารถเสกมนต์คาถาให้กับแก้วน้ำของเรา ให้กับน้ำที่เราดื่มด้วย ไม่ว่าจะอยู่ภาชนะไหนก็แล้วแต่ ให้เราเสกคาถาด้วยความรู้สึกของเรา ด้วยความรู้สึกดีๆ ที่เราใส่ลงไปกับน้ำแล้วเราก็ดื่ม ดื่มเพื่อความกระชุ่มกระชวย ดื่มเพื่อความสุข ดื่มเพื่อความเพื่อสุขภาพ หรือดื่มเพื่ออะไรก็แล้วแต่โชคลาภความโชคดี ดื่มตอนเราจะดื่มให้เราหยุดแล้วก็คิด แล้วก็ส่งความรักของมันเนี่ยผ่านมือของเรา แล้วก็ดื่มน้ำลงไป และตอนดื่มขอให้เราจินตนาการคิดว่าน้ำนั้นเป็นน้ำวิเศษที่สุดที่เข้ามาซ่อมแซมในร่างกายของเรา ที่มาชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายของเรา ซึ่งมันก็จะไหลผ่านไปตอนเราเข้าห้องน้ำ นี่คือการดื่ม และอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งซึ่งพี่วีเองบอกเลยค่ะว่าตรงนี้ค่อนข้างจะขัดแย้งกับตัวเองเหลือเกิน เพราะหนึ่งอากาศหนาว และพี่วีเองเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอาบน้ำเท่าไหร่ <laughs> คือเอาเรื่องส่วนตัวมาบอก แต่ทุกคนบอกเลยว่าต่อไปนี้พี่วีจะเป็นคนที่ขยันอาบน้ำแล้ว เพราะรู้ว่าการที่น้ำเนี่ยช่วยชำระร่างกายของเรา ช่วยนำความโชคดีให้กับร่างกายของเรา ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อผ่านการดื่มและการอาบ การอาบนี้สำคัญมากๆเลยค่ะทุกคนคะ การอาบน้ำไม่ว่าคุณจะอาบน้ำกับฝักบัวหรืออาบน้ำกับขันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีตอนคุณอาบน้ำพี่วีบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆทุกคน ถ้าคุณอาบในในฝักบัว ให้เราจินตนาการเห็น ตอนที่น้ำมันไหลลงมาใส่ศีรษะของเราให้คุณจินตนาการเป็นสีน้ำจะสีน้ำอะไรก็แล้วแต่ ที่ ที่ให้เราคิดจินตนาการเหมือนว่าน้ำเนี่ยมันมาจากสวรรค์น้ำมาจากเบื้องบนที่มันไหลลงมาหาเราหรือแม้แต่คุณตักน้ำเทใส่หัวของคุณเทใส่ร่างกายของคุณขอให้คุณคิดว่าน้ำเนี่ยเป็นน้ำมาจาก สวรรค์น้ำมาจากเบื้องบนมีที่มาที่ไปนะทุกคนเพราะว่าสิ่งนี้ทางจิตวิญญาณของคนต่างประเทศที่อยู่ในยุโรปเขา ทำกันและมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เสียหายอะไรเลยทุกคนอาบน้ำกันอยู่แล้วก็คือคุณตอนอาบน้ำมันเป็นช่วงเวลาส่วนตัวของพวกเรามีสติในการอาบน้ำอยู่กับตัวเองในการอาบน้ำไม่ใช่อาบน้ำอยู่เถียงด่าคนนั้นด่าคนนี้มันก็ไม่ใช่แบบนั้นเมื่อคุณรู้ความสำคัญของการอาบน้ำและสำคัญในสิ่งที่น้ำเนี่ยจะทำให้คุณมีประโยชน์อะไรกับคุณ คุณก็ควรจะมีสติในการอาบน้ำตอนคุณอาบน้ำหรือสาดสัมผัสน้ำเข้ามาในหัวของคุณในร่างกายของคุณขอให้คุณคิดเป็นน้ำเป็นสีถ้าเป็นสีเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึก จินตนาการได้ง่าย ให้มันไหลลงมาจากเบื้องบนให้รู้สึกว่าน้ำเนี่ยไหลมาจากเบื้องบนแล้วเรามีสติอยู่ที่ทุกส่วนที่น้ำไหลเข้ามาเริ่มหัวคือเรียกง่ายๆคือการสแกนสแกนร่างกายของเราน้ำเริ่มสแกนในร่างกายของเราสแกนในร่างกายของเราส่วนลึกด้วยไม่ใช่แค่ข้างนอกนะทุกคนให้มันไหลถึงสมองส่วนลึกข้างในส่วนต่างๆของร่างกายของเราให้เราจินตนาการน้ำจะไหลลงไปข้างล่างก่อนช่างมันแต่จินตนาการของเราขอให้ละเอียดขอให้คุณจินตนาการทุกส่วนของร่างกายโดยเฉพาะจุดที่คุณเจ็บปวดขอให้คุณ ใช้การจินตนาการเนี่ยสำรวจ เขาเรียกว่าสแกนร่างกายของคุณทุกส่วนในร่างกายของคุณให้คุณคิดจินตนาการมันไม่ถึงห้านาทีสิบนาทีมันไม่ถึงห้านาทีคุณแค่สแกน สแกนแล้วก็รู้สึกน้ำเนี่ยไหลลงสู่เบื้องล่างแม่พระธรณีของเรา แม่พระธรณีของเราท่านเก่งมากๆท่านช่วยเหลือเราไม่ว่าคุณจะอยู่ในชั้นไหนก็แล้วแต่แต่น้ำทุกอย่างที่มันไหลลงข้างล่างมันลงไปสู่แม่พระธรณี มันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึก นอกจากร่างกายภายนอกของคุณมันรู้สึก สะอาดสดชื่นแล้วคุณจะได้สแกนข้างในของคุณด้วยนี่คือการล้างพลังงานในร่างกายของคุณภายนอกร่างกายของคุณโดยการใช้จินตนาการและเอาน้ำ สัมผัสพวกนี้ค่ะ ช่วยครั้งที่หนึ่งเราไหลให้รู้สึกเห็นน้ำ สีต่างๆที่คุณว่าจะเป็นสีดำสี จะเป็นสีทองสีชมพูสีเขียวสีเหลืองหรือสีอะไรก็ได้ขอให้คุณนึกจินตนาการให้ความเจ็บปวดทั้งหมดเนี่ยค่ะมันไหลผ่านลงไปสู่พื้นแม่พระธรณีช่วยชำระ สิ่งไม่ดีออกไป และเราก็ถูทำความสะอาดร่างกายของเรา คิดอีกรอบหนึ่งอ้าวอีกรอบหนึ่งเป็นน้ำสีอะไรก็ได้ สีทอง สีใส สีอะไรก็ได้ ใช้จินตนาการของเราเนี่ยค่ะ ปันจินตนาการความสดชื่นร่างกายสดชื่นสบาย มีความสุข แข็งแรง อะไรก็แล้วแต่ออร่าสีสดใสที่คุณอ่อนเยาว์ไหลลงไปข้างล่าง แล้วก็มีความสุข คุณลองทำแบบนี้ สักหนึ่งอาทิตย์ สองอาทิตย์ สามอาทิตย์ หรือตลอดชีวิตของคุณ ก่อนที่คุณจะออก มันจะต้องรู้สึกเปลี่ยนและแตกต่างคือก่อนที่คุณจะอาบน้ำคุณรู้คิดคิดแบบนี้ และออกมาคุณจะเป็นคนใหม่ นอกจากร่างกายของคุณรู้สึกสะอาดสดใสกระปรี้กระเปร่าแล้ว ภายในของคุณที่คุณใช้การสแกน ใช้จิตสแกนร่างกายของคุณเนี่ยค่ะ มันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเบาขึ้นสบายขึ้น ลองฝึกแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะอาบน้ำตอนไหน ไม่ว่าจะอาบใช้ขัน หรือว่าจะอาบฝักบัว ให้คุณลองฝึกสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะหนึ่งสมองความคิดของเรา รู้จักวิธีการสแกนร่างกายของเราทำแบบนี้บ่อยๆค่ะ ทุกครั้งที่คุณอาบน้ำขอให้คุณคิดเลยว่าคุณจะเอา สิ่งไม่ดีทั้งภายนอกและภายในในร่างกายของคุณเนี่ยออกจากร่างกายของคุณไป โดยที่ความรู้สึกออกมาจากห้องน้ำของคุณ ออกจากการอาบน้ำของคุณ คุณจะรู้สึกดีมาก คุณจะรู้สึกกระปรี้กระเป๋า คุณจะรู้สึกสดชื่น คุณลองฝึกดูนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่บอกเลยค่ะ จะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตพี่วีไปตลอดกาล เพราะหนึ่งพี่วีเป็นคนไม่ค่อยชอบอาบน้ำวันหนึ่งอาบน้ำครั้งเดียวหรือ มันมากกว่านั้น เนื่องจากอากาศหรืออะไรก็แล้วแต่ ต่อไปนี้ Chaweewann จะไม่มีการขัดแย้งหรือไม่มีการอ้างในเรื่องการอาบน้ำอีกแล้ว เพราะเราจะได้ล้างในร่างกายของเราทั้งภายนอกและภายใน สิ่งนี้สำคัญมากๆเกี่ยวกับน้ำ และอีกอย่างหนึ่งที่มันไม่ใช่น้ำ แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ grounding grounding นั่นก็คือเดินเท้าเปล่ากับพื้นแม่พระธรณี คุณรู้สึกตอนที่คุณยืนอยู่หรือนั่งหรือเดิน คุณรู้สึกเหมือน ใช้จินตนาการอีกค่ะ ก่อนที่คุณจะคิดให้คุณก็คิดจินตนาการในร่างกายของคุณสแกนร่างกายของคุณอีกรอบหนึ่ง จะเป็นวันไหนช่วงเวลาไหนก็แล้วแต่ไม่จำกัด ถ้าคุณมีโอกาสเดินเท้าเปล่า และให้รู้สึกเหมือนว่าขาของเราที่แตะพื้น มันมีราก ซึ่งรากเนี้ยเป็นรากที่ไหลลงไปสู่แม่พระธรณี แม่พระธรณีของเราค่ะ ท่านจะดูดซับสิ่งไม่ดี เราก็ พูดค่ะ คุณอยากจะพูดอะไรกับแม่พระธรณี และรู้สึกว่ารากของคุณที่อยู่ในขาของคุณเนี่ยค่ะ มันถูกแม่พระธรณีเนี่ยดูดสิ่งที่ไม่ดีออกไปและให้คุณรู้สึก แสงข้างบนมันไหลเวียนกันไหลเวียนไหลเวียนหรือจะไหลในลักษณะนี้ก็ได้ไหลลักษณะ ขึ้นลงหน้าหลังหรือรอบข้างก็แล้วแต่ว่าคุณจะจินตนาการให้คุณรู้สึกมันเป็นแบบนี้ หรือให้คุณมันเป็นรู้สึกอย่างนี้ให้มันรู้สึกเหมือนว่าลักษณะนี้ค่ะ ความรู้สึกของเราให้รู้สึกเช่นนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการใช้จินตนาการแบบสูงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการใช้แบบความเชื่อของคุณคุณรู้ไหมทำไมเราต้องทำแบบนี้เพราะความเชื่อมันเป็น มันเป็นสิ่งที่เฉพาะทางมันเป็นสิ่งที่ส่วนตัวของทุกคนคนเชื่อเท่านั้นถึงทำถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อคุณก็ไม่ต้องทำไม่ต้องทำถ้าคุณไม่เชื่อเมื่อคุณเชื่อพลังงานในร่างกายของคุณก็จะเกิดทุกสิ่งที่คุณจินตนาการมันก็จะสามารถดึงดูดสิ่งที่คุณจินตนาการหรือคุณคิดได้ ความคิดของเรา การกระทำลงมือทำของเรา ร่วมกับอารมณ์ความรู้สึกของเรามันจะส่งกระแสคลื่นไปกับเบื้องบนเมื่อไหร่คุณเชื่อเมื่อไหร่ที่ถึงตาถึงเวลาของคุณสิ่งที่คุณปรารถนาเองค่ะมันจะขึ้นมามันจะเข้ามามันจะดึงดูดมาจากการชักจูงจากการจากการนำพาของผู้คนหรือจากการที่ จักรวาลส่งมาหรือจากสื่อสารต่างๆที่สิ่งที่คุณคิดพูดออกไปเนี่ยค่ะมันจะเข้ามาหาตัวคุณอะไรที่คุณพูดอะไรที่คุณรู้สึกอะไรที่คุณมองเห็นอะไรที่คุณทำคุณเชื่อ นั่นแหละค่ะคือตัวตนของคุณแต่ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อ ไม่ต้องทำไม่ต้องเสียเวลาดูคลิปเพราะ แต่ละคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันพี่วีเอามาบอกคุณเพราะมันเป็นสิ่งที่หนึ่งพี่วีเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศและสองพี่วีได้ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์และสามคือเราได้ทำและมันมีผลลัพธ์กับเรามันก็เลยอยากออกมาแบ่งปันให้กับทุกคนเพราะสิ่งเหล่านี้ค่ะไม่จำเป็นต้องเสียเงินแต่สิ่งเหล่านี้คือคุณทำทุกวันอยู่แล้วเพียงแค่คุณเพิ่มความเชื่อเหล่านี้ และใช้อารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ยค่ะ อยู่ในแดนบวกในแดนความรู้สึกที่คุณอยากให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณสิ่งเหล่านั้นค่ะจะทำให้ เพิ่มพลังความเชื่อเพิ่มพลังงานในร่างกายเพิ่มพลังงานความคิดและดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนามาขอให้คุณฝึกนะคะขอให้คุณโชคดีด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ